ไหนแล้วว่าเบญจพรรณเราที่ว่าเราก็ออกเหมือนกัน
อ๋อมีอยู่ด้านนู้นค่ะมีอีกมุมหนึ่งอีก
อีกมุมหนึ่งนะ FC เดี๋ยวเราข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาไปอีกมุมหนึ่ง ไอ้เจ้าพระยาหรือเปล่าแถวเนี้ย โอ้เก้าอี้นั่งสวยเนี่ยยี่ห้ออะไรเนี่ย นี่โต๊ะหินอ่อนอย่างดีเลยนะ
ซานโฮโปแคล standby อย่าเพิ่งเก็บตังค์นะ นี่มีหมูด้วยนะหมู
นี่มูหลงมาจากไหนเนี่ย
ดูเดินเตะ
สุกแล้วเนี่ย ใกล้สุกแล้ว
ใช่ละ มีช่วงหนึ่งที่มันหนาวแป๊บแรงแป๊บนึงอ่ะ มันออก
เหรอ
มีรุ่นนี้หลายลูกเลย
เรียกว่ามูซันคิงนี่มันก็ออกตามใจมัน
ใช่
มันไม่ตามใจเรา
มันบังคับยากมาก
เออแปลกๆนะมูซันคิงเนี่ย
มันไม่ได้บังคับง่ายๆอ่ะ
อันนี้ใบแหลมๆนี่คืออะไร
อันนี้มูเหมือนกันค่ะ
มูเหมือนกัน
อันนี้ก็มู
แต่ว่าอันนี้มูในฤดู
ใช่ อันนี้นกหยิบ นี่อันนี้ลากขา ดอกสีชมพูด้วยนะดูสิบานดอกแรกด้วย
อ้าว FC อันนี้คือทุเรียนพันลากขา
ดอกสีชมพู
สีชมพูหวานแหววแต๋วจ๋า
ดอกแรกเลยเนี่ยดูสิ
โหดอกแรกของฤดูนี้เลยนะ
ใช่
โห แล้วเราคือคนแรกที่เห็น
นั่นน่ะสิ
สุดยอดอีหลี
เจ้าของสวนก็ยังไม่เห็นเนี่ยเพิ่งจะเห็นเนี่ยเพิ่งเดินมาเนี่ย ปีนี้ได้กินแน่เลยอ่ะ
โอ้ย ปีที่แล้วมันออกเยอะไหม
ปีแล้วออกน้อย
นั่นไง
ใช
ถึงว่าไม่ทันเราอีกแล้วเราไม่ได้กินเหมือนกันไอ้ปีนะ
่ แต่ปีนี้เยอะมากปีนี้แบบ
แต่ปีนี้เราเห็นแล้วล่ะ
ใช่ค่ะเนี่ย
อย่างน้อยต้องถึงเราสักลูกหนึ่ง
เมาแน่ๆไม่ต้อง
อยากจะลากขากลับบ้านเหมือนกัน ดูซิว่าจะเป็นยังไง คือประวัตินิดนึงพี่พลอยว่าลากขาเนี่ย
เนี่ย
ยังไง ที่ทำไมต้องเรียกชื่อลากขา
ลากขา ก็มันชื่อเขาตั้งมานะเหมือนกับ มีอยู่ครั้งหนึ่งมันน่าจะเป็นทุเรียนป่า แล้วคนเนี่ยเหมือนจะเดินป่าแล้วก็เข้าไปกินทุเรียน เสร็จแล้วกินแล้วมันก็เหมือนแบบโอ๊ยเดินไม่ไหวอะเดินลากขากลับบ้านอะ อะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนเมาอะเหมือนเรากินไวน์อ่อนๆแบบ
เหมือนมันเมาเหรอ
มันก็จะเมาเมามึนๆหน้าร้อนๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาก็เลยเรียกว่าลากขา
กิน เหมือนกินเห็ดเมามั่งอะไรมั่ง
เอ้ยไม่ใช่สิเห็นเมาแล้วกินแล้วตายดิ <laughs> อันนี้คือกินแล้วเมาเหมือนเรากินไวน์อะกินสปาย
อันนี้ มีอาการมึนเมา
คนที่ไม่เคยกินเหล้าเลยที่แบบคออ่อนที่แบบ
อาจจะเมาไปเลย
มันก็จะเมามึนหน้าแดงเวียนหัวอยากนอนอะ
กล้องมาข้างนี้ดีกว่าจะได้มองเห็นเกสรดอกเขาเนี่ย
ประมาณนั้น เฮ้ยดอกมันสวยอะ
ดอกเขาใหญ่อะ
ชอบชอบ
เอ๊ะเกสรเขาใหญ่มากเลย
มันจะติดไหมเนี่ยมันติดยากมากเลยเนี่ย
มันบานด้วยสิมันจะติดไหม
เราต้องหาดอกอื่นมาแปะ เดี๋ยวไปหาดอกหมอนมาแปะ
อ๋อนี่เราเพิ่งเคยเห็นนะว่ามันเป็นสีชมพู เห็นแต่ก็พูดกัน
สวย
แล้วเนื้อมันล่ะ
เนื้อสีเหลือง
อ้าวเหรอนึกว่าจะเป็นสีชมพูเหมือนนี้
เนื้อสีเหลืองลูกสีเหลืองลูกมันเหลืองอยู่กับต้นเลยนะ
เหรอเป็นออกเหมือนทองทอง
มันห้อยอยู่งั้นแหละค่ะสีเหลืองๆเลยอ่ะ
อ๋อ ทรงดอกก็ไม่เหมือนหมอนอยู่แล้วเนี่ย
ไม่เหมือนค่ะ
แต่มันจะทูๆอ้วน
สวยนะสีชมพู
ๆสวยมาก ทีเนี้ยปีนี้แล้วไงเราก็ต้องมีตัวแทนมาเอานะตอนสุกนะ ถ้าเราลงใต้ขึ้นเหนือ
มีแต่คนหมายตาอยากจะกิน
โอ้ แล้วเบญจพรรณอื่นมันมีออกไหมช่วงเนี้ย
นู่นอันนู้นกบตาขำ
กบตาขำ
นี่กบตาขำอ่ะมาเราไปกบ
เคยได้ยินแต่กบชายน้ำกบสุวรรณ
อันนี้กบตาขำ
<laughs> ขำรอเลย ใช่ไหมหรือไงกินแล้วขำหรือยังไงประวัติเขา
ไม่รู้ มันอร่อยนะมันเนื้อเนียนๆใช่ ถ้าสนใจก็เลย พลอยจันทร์คาเฟ่ทุเรียน
พลอยจันทร์คาเฟ่ทุเรียน
น้องลูกเกดบริหารงานอยู่ จะ สั่งได้เพจพลอยจันทร์
ทีมงานไลท์พิกเจอร์
ใช่โอ้ยบานแล้วเนี่ยดูดอกมันดิมันเนียนอันนี้เนียนบานนวลๆอ่ะ
อันนี้จะเหลืองอ่อนๆนวลๆ
ใช่ อันนู้นขาว ดูนี้ดิก็คนละอย่างกับหมอนเนี่ย
เอ้ยคนละอย่างอีกอ่ะ มันเป็นกีบบางๆสวยๆ
ใช่มันไม่เหมือนหมอนอยู่ดี
กล้องเห็นไหมกล้องน้องมาใต้นี้จะเห็นเกสรสวยมากเลย
เนาะถ้าหมอนมันจะออกเหลืองๆนวลๆของมันอันนี้ขาว
อันนี้ขาวแล้วจะเป็นกีบแหลมๆกว่านะ ไม่ค่อยกลมเหมือนหมอน
โอ้โหนี่เอาสัก100 ลูกเลยเนาะ
นะต้องจัดแล้วงานเนี้ย
พอ 100 ลูกจะพอไหม
ไม่พอหรอก
200ก็
200อุ้ย
ดอกเยอะขนาดนี้
นั่นกับบานนั่นน่ะ นี่
ก็ดูดิดอกยันยอดอ่ะ
เนี่ยบานนู่นไอ้บานถึงข้างบนเลยนู่นนู่น100 ลูกต้องเข้าแล้ว
นี่ตกลงมันเป็นทุเรียนนั้นเป็นอะไรนะ
รอบนี้
ดูดอกมันนะ ดอกเป็นมะยมเลย
เหมือนมะเขือพวงอ่ะใครเอาขึ้นไปห้อยไว้อะ แล้วก็เป็นหางแย้แล้วนะ
ถ้าเกิดมันติดลูกเราจะต้องแฝนมันยังไงอะ
มันหลายรุ่นเลยเอาแขวนยังไงเนี่ย
นู่นคุณวินดูนู่นดูนู่น ยิ่งกว่ามะเขือพวงอีกนั่นอะ
นู่นนู่นกล้องห้อยอยู่นะ
<laughs> สงสารอะ โถ
เขาก็มาพร้อมพวกหมอนพวกอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
อ้าวนี่ไงไม่ต้องไปไกลเลยอยู่ข้างหลังหัวนี่หางแย้
นั่นหางแย้
โถ อุ้ยได้กินอยู่นะ
นี่
เยอะมาก
นี่ดูอันนี้ดิ อันนี้นี่เป็นกระจุกขนาดนี้เลยนี่
เยอะมากเยอะมากได้กินดิปีนี้
ดู จะติดให้สักลูกไหมเนี่ย อืม ดูสิ นี่แบบงกนะที่ไม่แต่งมันออกนี่ เพราะว่ากลัวมันไม่ติดลูก มันต้องติดสักลูกอะดอกเยอะขนาดเนี้ย
ต้องติดมั่งแหละ
อ่า
ทรงดอกก็จะแปลกๆอีกนะ
ดอกกลมๆเนาะ
มันเหมือนจะเป็นกระดุมแต่มันใหญ่
นี่อันนี้นกเจาะ นกเจาะ
นกเจาะ
นกเพิ่งมา
นกจิก เป็นอะไรกับนกหยิบ อันนี้เนี่ยพี่พลอยมันแอบอยู่ข้างในเยอะเลยที่มันเป็นหางแย้แล้ว
อืม ใช่ใช่
บานแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แล้วหนามดงหนามดำปีนี้แหละพี่พลอย
นี่ไงคะหนามดำ
นี่เหรอเอ้าอยู่ติดกับรากขาเลยดิ
นี่เลยหนามดำใช่แล้วแต่โซนนี้จะเป็นโซนหนามดำโซนเบญจพรรณต่างๆค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีหลายสายพันธุ์อยู่ในนี้
หนามดำปีที่แล้วอ่ะที่เราได้มากินต้องบอกว่าอร่อยอ่ะเนื้อมันแห้งๆดีอ่ะ
ใช่ วันนั้นใครนะ
จิ๋วแต่แจ๋ว
คุณบรรจงใช่ไหมอยากกินหนามดำถ้าปีนี้ไม่มาก็อด
บรรจงลงสวนนะ
ปีนี้ไม่มาก็อดเหมือนเดิม
ช่วง หนามดำออกเนี่ยต้องอยู่
ไม่มีรับหิ้วไม่มีรับฝาก
ไม่มีรับหิ้วนะ
ลากขามาเอง
รากขามาเลยค่ะ ถ้าไม่รากขาก็ อด
โอด หนามดำนี่จะออกเป็นน้องๆกับหมอนทองหน่อยนึงไหม
หนามดำมันแก่ก่อนนะ
แต่มันดอกมัน
หมายถึงมันออกช้าก็จริงแต่มันแก่มันพร้อมๆกันเลย
อ๋อ
มันถึงว่ามันออกมารุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะแก่ก่อน
อืม
แต่ดอกมันจะดูเล็กกว่าใช่ไหม
ใช่
แต่มันโตแป๊บเดียวอ่ะ
เหรอ
เดี๋ยวคุณวินมาอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นลูกใหญ่ละ
อ๋อมันเหมือนมันเร่งได้ตอนที่เป็นมะเขือพวงเนี่ยนะ
มันโตเร็วอ่ะ ใช่ค่ะแป๊บเดียว
แล้วมันเยอะมากอีกแล้วเนี่ย
เนี่ยจะไว้สัก200 ลูก
เจาะ
<laughs> งกไงงก
ช่วงนี้รีบทำยอด แต่ว่าไซส์เขาจะไม่ค่อยใหญ่นะลูกอ่ะ
23ค่ะ 23
2-3ไม่เกิน3
เคยมีคนทำได้4-5ด้วยนะ
โอ้
ใช่
ใหญ่อะ
อืม
อ๋อแสดงว่าเบญจพรรณเรากับพวกมูหนามดำเนี่ยก็ไล่กันไปเรื่อย
ใช่ค่ะ
ๆแต่ยังไม่ถึงขั้นมีดอกบานเหมือนพวกไอ้ ตัวล่าขากับอะไรนะเมื่อกี้ที่เป็นบานๆ
ค่ะ กบตาขำ
กบตาขำ
อืม
อันนั้นคือบานแล้วนะ FC แต่เหมือนฝั่งนู้นนะเราเคยไปในเรื่องของ อะไรอ่ะ อีกเบญจพรรณหนึ่งอ่ะ
อ๋อทางนู้นเหรอคะมีอีก
ข้ามไปนู่นเลย อะไรกบ
มีหลายอันนั้นมีหลาย มีกบสุวรรณดาวกระจาย
เม็ดอะไรนะ
เม็ดนายปาง มีเยอะอะจำไม่หมดอ่ะ
อ๋อแต่ว่าเขาฉีดยาอยู่นะโซนนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะโซนนู้นฉีดยา
เขาฉีดยาอยู่เราเอาโซนนี้ก่อน
ใช่
นี่คือสุดโซนแล้วยัง สุดซอยยัง
เกือบแล้วค่ะนี่อันนี้
อันนี้อะไร
อันนี้โมซันคิง
อุ้ยมันเป็นลูกนี่
โมซันคิง
เฮ้ยมันสุกยังอ่ะ
ยัง
ถามเหมือนคนโหยหิว <laughs> สุกสักทีเถอะขอร้อง เรียกมันแล้วมันแบบเงี้ยมันหลุดบางเงี้ยเยอะไหมรุ่นเนี้ย
ก็มีไม่มากค่ะมีนิดหน่อย
เหรอแต่เห็นเยอะนะฝั่งนู้นก็มี
มีนิดหน่อยพอกรุบกริบ
เหรอ พอได้ไว้กินตอนเพื่อนไม่มี
ใช่
แต่อันนี้คือรุ่น
พอไว้ได้กินตอนเพื่อนไม่มา
เพื่อนเนี่ย <laughs> อันนี้คือรุ่นปกติ
<laughs> รุ่นปกติเลยค่ะ
ก็คือในฤดูปกติ
อ่า
แต่ตอนนี้เพื่อนเห็นแล้วเพื่อนจะมา
ตอนนี้เพื่อนรู้หมดแล้วนะเพื่อนนับวันแล้วเนี่ยนับวันดอกบานเป็นลูกอะไรเงี้ยช่วงไหน อายุเขาเนี่ยเท่าหมอนไหม
ไม่เท่าค่ะ มันแก่ก่อน
ก่อนหรือหลังอะ
ก่อน
เหรอเหมือนพวกกระดุมเงี้ยนะ
อ่า
อ๋อ
95 วันก็ตัดได้แล้วนะจากดอกหางแย้นะคะนั่นน่ะนับไปเลยคุณกวินนับไป
นี่อันนี้คือหางแย้โผล่แล้วนะ
95 วันปุ๊บ อ่า
นี่นะ
อ่า นับไปเลย95 วัน
อ๋อ
95 วันนี้มานี้ได้กินแน่นอน
เฮ้ยอันนี้เป็นเกล็ดแล้วดิ
อ่า
เอ๊ะมีหลายรุ่นเหมือนกันนะ
ใช่
95 วัน
มูเอาใจยาก
ก็อยู่ประมาณ เกือบสิ้นเดือนมีนา
ประมาณนั้น
ก็จะได้รุ่นแบบพร้อมกินเหรอ
เนี่ย
มูจริงๆเขาเก่งเนาะเขาสุกเร็ว โอ้ยนี่เต็มเลยนะ
ใช่
เนี่ย
แต่มูเอาใจยาก
อาจจะเรียกหมายถึงว่ามันจะอยู่หรือไม่อยู่
มันอยู่อ่ะมันอยู่แต่มันดูเอาใจยากอ่ะ
เหรอ
มันเอาใจยากมาก
หมายถึงว่าคนทำมูก็ต้องมีเทคนิคเหมือนกันนะ
คนทำมูก็เอาใจยาก
<laughs>
<laughs>
สงสัยจุดธูปอย่างเดียวนะ <laughs> ขอให้ติดขอให้ได้ขาย
อืมอันนั้นก็พวงมณีพวงมณีอันนั้นก็นับไปอีก กี่วันนะพวงมณีอ่ะ100 วันเนาะ ประมาณ
ได้ดอกเขาไหมอ่ะ
มันบานแล้วมันจะเป็นลูกแล้วเนี่ย
ฮะ
มันบานจนเป็นหางแย้หมดแล้วเนี่ย
เอาไหนบางคนก็บอกว่าพวงมณีออกยาก
นู่นอีกลูกนึง
แต่ไม่ใช่ปัญหาของเรา
ใช่
ปัญหาของคนออกยาก
พวงมณี พวงมณีมันก็ไม่ได้ออกยากนะ
เอามันเป็นหางแย้หมดแล้วเนี่ย
เนี่ยมันติดลูกแล้วนะ
ก็เมื่อกี้มองมาเหมือนไม่เจออะไรเลยไงแต่ที่ไหนได้เป็นหางแย้
เนี่ยมันเป็นลูกแล้วเนี่ย นี่คือพร้อมมันพร้อมโตแล้วเนี่ย
อ๋ออันนี้พร้อมขึ้นเกล็ดแล้ว
ใช่พร้อมโตแล้วเนี่ย อันนี้มันออกเราก็ไม่เอาละ
อ๋อ
เยอะเกิน
หลายรุ่นนะดิ
ใช่
เนี่ยกล้องมันขึ้นเกล็ดแล้วนะ เนี่ย
อืม
ทั้งนั้นเลยนะทั้งนั้นเลย
นั่นน่ะ ยังไม่ได้มาเก็บมัน
แล้วไม่แกะหมวกเหรอ
ก็มันเยอะอะยัง ไม่มีคนช่วยไงสงสารไหมล่ะ
เดี๋ยวจะรับสมัครให้แล้วนะ
<laughs> ไม่มีคนช่วยไงเนี่ย ดูสิสงสาร
ใครที่ว่างๆ
แกะไม่ไหว
ช่วงนี้ก็มาช่วยพี่พลอยแกะหมวกหน่อยนะ
อืม ถ้าใครอยากกินรักของรักขาหนามดำก็ต้องมาช่วยกัน
ก็มาช่วยแกะตอนมาก็กับข้าวกับปลาหิ้วมาด้วยนะครับ
เออ สิงเสริง ดีองดีโอก็พกมา
<laughs> หิ้วมาให้หมดนะ พกมาเอง
<laughs>
อย่ามาหาป้ายหน้าเด็ดขาด โอ้อันนี้คือออกนำเพื่อนดิถ้างั้นอะพวงมณีเนี่ย
ค่ะต้นนี้ออกก่อน
ออกนำเพื่อนเลยอะ
ใช่ก็หลับหลับตื่นตื่น ตื่นมาอีกทีอ้าว ดอกเต็มต้นเลย
ตกลงว่าไง
งงมาก
ได้รูปแบบงง
ใช่ได้รูปแบบงงๆมาก งงจริง
ๆโอ้ยส่วนนี้งงทุกต้นเลย มีอะไรอีกไหมเบญจพรรณเรา
นี่ก็ลากขาอันนู้นชะนี
ลากขา
อันนี้ก็ลากขาอีกต้นหนึ่ง
แต่เหมือนต้นเล็กกว่าไหม
อันนี้มันมีลูกไปปีที่แล้วไงคะ
อ๋อลากขา
ใช่ อันนี้ชะนี ดูดิอันนี้ชะนีข้างหนึ่งมูซันคิงข้างหนึ่งทำเหมือนกันแล้วทำไมชะนีมันออกอ่ะ
น้ำมูมันเอาใจยากไงต้องเอาใจมันเยอะๆนี่คือดอกชะนีเป็นแบบนี้
แล้วทำไมมูมันไม่ออกอ่ะ ใช่ค่ะ ชะนีตอนปลูกเนี่ย ความที่แม่ค้าบอกว่าชะนีไข่ชะนีไข่ชะนีไข่ ก็ปลูกชะนีไข่ ปลูกมาปุ๊บมันก็คือชะนีแหละ
ชะนีธรรมดา ไม่รู้ไข่หรือไม่ไข่แล้วเนี่ย
ชะนีมีอย่างเดียวเลยเอาจริงชะนี
เพราะว่าแกะมาทีไรมันเหมือนกันหมดเลย
มันคือชะนีเลยอ่ะมันไม่ไข่เคยเลยอ่ะ
อ๋อ
มันคือชะนีอ่ะ
แสดงว่าของพี่พลอยเนี่ยมันเริ่มออกหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
ทุกสายพันธุ์
ทุกสายพันธุ์
ทุกสายพันธุ์นะ FC ว่ามันไล่ออกหมดแล้วอันนี้เป็นชะนี
ก็มีทั้งเป็นดอกบานหางแย้เป็นลูก กำลังบานมีหมดเลยค่ะ ทุกรุ่นอ่ะ
มีทุกรุ่น
ใครแล้วแต่จังหวะใครมาในช่วงที่มันแก่ตอนไหนเราก็ได้กินละ
อันนี้ก็เราพา FC มาชมนะในเรื่องของเบญจพรรณทุกสายพันธุ์ในสวนเสริมสิริเนี่ย เพราะว่าตอนนี้เริ่มออกแล้ว
มีอีกลูก
อันนี้นกหยิบก็ออกแล้วนะ
อันนี้นกหยิบค่ะ กำลังบานมี กำลังเป็นหางแย้ก็มี ดูสิ
โอ้หางแย้ก็มี
ต้นนี้ก็กะจะไว้สัก300 ลูกเนี่ย
300เอง FC
<laughs>
ไม่ต้องแย่งกันนะเราไว้เยอะอยู่แล้วไม่ต้องกลัว อันนี้ก็กำลังบาน
เผื่อเพื่อนไงเพื่อนเยอะ
เผื่อเพื่อนเยอะ
เดี๋ยวไว้ยันยอดอ่ะ
โอ้
นะ
มันออกมาพร้อมแขนงหมดเลยนะ
<laughs> ดูสิ
แสดงว่าเรื่องน้ำเนี่ยใครอย่าไปกลัวนะ
ไม่ต้องกลัวเลย
แขนงมาดอกก็มาด้วยเนี่ยชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ ปีนี้ถ้าเรากลัวแขนงอะเราจะไม่ได้ดอกนะ
อย่าไปกลัวเลยเรื่องน้ำเนี่ยดูพี่พลอย มาคู่กันก็มาเลย
ใช่
ขอให้มา
ใช่
ดีกว่าไม่มา
นี่ไม่เคยเบาน้ำไม่เคยอะไรเลยนะ
แสดง
ปล่อยมันไป
ว่าทุกล็อกของเราเนี่ยให้น้ำเหมือนกัน
ก็ไม่เหมือนเท่าไหร่
ไม่เหมือนเหรอ
ไม่เหมือนถ้าเบญจพรรณจะน้อยกว่า
อ๋อเราแบ่งล็อกเป็นเบญจพรรณไว้
ค่ะ
เบญจพรรณเนี่ยเราให้ยังไงอะ
เบญจพรรณอันนี้มันเป็นหัวใหญ่ค่ะหัวใหญ่เนี่ยจะให้แค่ครึ่งชั่วโมง20 นาทีอะไรอย่างนี้ อย่างช่วงนี้ดอกบานเราก็อาจจะเบาน้ำมันนิดนึง
เว้นวันหนึ่งเหมือนกัน
เว้นวันเว้นสองแล้วแต่ค่ะอย่างช่วงนี้จะเว้นวันเพราะว่าลมมันแรง
ใช่ใช่เดี๋ยวหน้าดินเราจะแห้งเร็ว แล้วปีนี้เราจะให้ FC มาเยี่ยมชมเหมือนเดิมไหม
มาค่ะได้เลยยินดี
ได้เลยนะ ก็เดี๋ยว FC ไปติดตามในเพจ อะไรหรือ
เพจพลอยจันทร์ พลอยจันทร์ทุเรียนโบราณ
พลอยจันทร์ทุเรียนโบราณอ้าว
ทุเรียนโบราณ ก็จะมีทุเรียนเบญจพรรณขายอยู่ในนั้นค่ะ ออนไลน์เน้นออนไลน์
แต่ว่าน่าจะได้ช่วงประมาณมีนา
ค่ะจะเริ่มมี
ก็จะเริ่มมีเป็นลูกแล้วก็แจ้งกำหนดการให้ FC ไปตามกันนะ
ก็ตามในเพจได้เลยค่ะพลอยจันทร์คาเฟ่ทุเรียนโบราณ
นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาตามสวนของพี่พลอยอีกครั้งหนึ่งนะครับ FC โอเคนะครับวันนี้บ๊ายบายก่อนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ